สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามี ICO นะครับผมมานำเสนอตัวหนึ่งนะครับและคลิปนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะครับผมก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลนะครับผมมานำเสนอนั่นเองนะครับผมซึ่งเหรียญตัวนี้นะผมชื่อว่า Uniplay นะครับผม ยู เอ็น พี นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญของเยอรมันนะผมเอามาทำในตลาดก่อนในไทยนะครับผมเพื่อสามารถซื้อ ICO ได้นะครับผมซึ่งตัวเหรียญตัวนี้นะผมเขาชี้ไปว่าเป็น gaming และ Play to Earn นะครับผมแต่ผมมองมองไปแล้วนะผมเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคาสิโนนั่นเองนะผมเราสามารถเอาเหรียญเนี่ยซื้อมาเพื่อเก็งกำไรก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ออกตามที่ว่าเราเนี่ยจะไม่เล่นในคาสิโนก็ได้นะครับผมซึ่งในต่างประเทศของพวกเยอรมันอะไรพวกนี้เขาบ้านเขาเนี่ยคาสิโนถูกกฎหมายถูกไหมเออดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เล่นของเขาไปปล่อยเขาไปเล่นนะครับผมเราก็เพียงแค่ซื้อมาเก็งกำไรก็พอนะครับผมซึ่งเหรียญตัวนี้นะผมจะอยู่บน ERC ยี่สิบ หรือ eth นั่นเองนะครับผมอยู่ใน Etherscan อ่ะเรากดมาดูนะครับผมว่า Etherscan เขามีการ create หรือยังเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการ create เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์นะครับผมมีการ transfer ไปนะครับผมก็คือเป็นคนที่ซื้อ ICO นั่นแหละนะครับผมก็ดูดูกันไปแล้วเนี่ยเห็นว่ามีการ transfer ไปเรียบร้อย ถามว่ามีคนซื้อเยอะยังนะครับผมก็ดูดูไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถคนที่ซื้อซื้อเยอะๆเนี่ยก็ประมาณประมาณเนี้ยเออใช่ไหมเราสามารถเอามาเช็คดูได้นะผมว่าเขาซื้ออะไรกันยังไงเท่าไหร่นะครับก็มีคนที่ทุ่มมาเยอะเลยนะผมก็ตามทุนทรัพย์ที่คุณมีนั่นเองนะผมโอเคเราซื้อได้ยังไงนะผมเราก็กดการกระจายโทเค็นตรงนี้นั่นเองนะผมกดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะเขาบอกว่า Audit Report นะผมได้ที่ว่า Solidity Finance นะครับผมก็คือเป็น Audit Uniplay อ่ะกดเข้าไปดูนะครับผมเขาก็จะมี report นะผมว่าเออเนี่ยเขามี supply อะไรยังไงเท่าไหร่นะผมแล้วก็มีการทดสอบอะไรกันบ้างนะผมผ่านหรือไม่ผ่านอ่ามีฟังก์ชันกราฟของเขาด้วยนะผมว่าเออเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะผม Uniplay Coin Inheritance นั่นนี่นั่นอ่ะถ้าใครดูรู้เรื่องตรงนี้นะผมก็สามารถดูเข้าไปดูได้นะผมเนี่ยแต่ละคร่าวๆก็คือผลการทดสอบเนี่ยผ่านหมดนะครับผมอันนี้เป็นเว็บจริงนะครับผมเนี่ยเราสามารถดูได้ตรงนี้ ซึ่งทีมงาน Audit เนี่ยผมเขาก็จะมีอยู่นี่ อันนี้คือเปิดหน้าเปิดตาด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้นั่นเองโอเค วิธีการซื้อนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะผมเราก็กด Only Fill ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมหรือไม่กดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ใส่ชื่ออีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วทำตาม step ของ MetaMask นะครับผมซึ่ง MetaMask เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด MetaMask นะครับผมได้ที่เว็บ metamask dot io นะครับผมกดดาวน์โหลด now ตรงนี้อ่ะเขาก็จะมีเวอร์ชั่นของ Google Chrome ด้วยนะผมหรือบนมือถือนะผมก็แล้วสุดแล้วแต่เลยนะผมก็เขาจะมีวิธีการโหลดนะตั้งแต่ iOS Android Chrome อะไรก็ว่าไป ซึ่งผมเนี่ยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมจากนั้นนะผมให้ทำการ copy address ตัวนี้นะผม copy ไปก่อน แล้วทีนี้เปิด MetaMask ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ create นะผมก็สามารถ create MetaMask มาก่อนนะผมซึ่งอยู่บน eth หรือ etherium Mainnet นะครับผมกดเข้าไปก่อนตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะ แล้วทีนี้นะครับผมกดตรงที่ import token นะครับผมแล้วกด custom token ตรงนี้เราใส่ address ปุ๊บอ่ะตอนนี้ผมเพิ่มไว้อยู่แล้วนะผมมันก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้น ยู เอ็น พี นะครับผมตรงนี้ add นะครับผมตรงนี้ custom token แล้วมันก็จะโผล่อยู่ในนี้นั่นเองนะครับผมนี่ตรงนี้เราก็สามารถพร้อมซื้อได้แล้วนะครับผมโอเค แล้วหลังจากนั้นนะผมเราก็ทำการ copy เจ้าตัวตรงนี้นะผมก็คือเป็น address ของเราเนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้เราก็ใส่เลขที่เรา copy มานะผมเช็คดูดีๆนะผมว่ามันตรงกันหรือเปล่ากดวางไปปุ๊บเนี่ยถามว่าตรงกันไหมถ้าตรงกันตรงนี้ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วทีนี้ I have check นะครับผมกด I have check ตรงนี้นะผมว่าถูกต้องแล้วทีนี้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับผม minimum ของเขานะผมอยู่ที่ หนึ่งแสน ยู เอ็น พี หรือ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะผมไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งสิ้น กดเข้าไปคลิกตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมก็ไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี ห้าร้อย ดอลลาร์ก็จะเริ่มมีนะครับผม หนึ่งพัน ดอลลาร์อ่ะก็จะเริ่มบวกอีก ห้าหมื่น นะครับผมอีก สองพัน ดอลลาร์บวกอีก สองแสน เห็นป่ะคือถ้าเกิดว่ายิ่งซื้อยิ่งคุ้มใช่ไหมแต่ว่าผมแนะนำว่าเอาเงินน้อยๆของเรานะผมมาซื้อดีกว่านะผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นความเสี่ยงนะผมก็จะได้โล่งใจเออเราไม่เป็นไรนะครับผมเหมือนเราขาดทุนนั่นเองนะประมาณนั้นนะผมโอเคต่อมานะผมเราสามารถเลือกจ่ายได้นะผมก็คือผ่าน Binance Pay ที่เป็นคริปโตหรือว่าผ่านบัญชีไทยนะครับผมก็คือ iBanking ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าเป็น iBanking ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราโอนไปที่ใคร เราก็เก็บสลิปตรงนั้นไว้นะครับผมเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะครับผมเราก็จะสามารถเอาไปตรงนี้ไปดำเนินการต่อได้นะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการจัดการความเสี่ยงของเรานะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code ที่เราจะสามารถโอนไปได้นะครับผมแล้วพอเมื่อเรียบร้อยทุกอย่างปุ๊บกดคลิกกดคลิกปุ๊บไม่ใช่ robot ปุ๊บกด submit ไปตุ้มเดียวอันนี้ยังไม่ได้ใส่ชื่อดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่เป็นไรนะอ่ะโอเคพอเมื่อกด submit ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับผมว่าเราซื้อไปแล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาสงสัยอะไรนะผมก็สามารถกดแชทตรงนี้ได้นะครับผมเราก็สามารถพิมพ์พูดคุยตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคต่อมานะผมก็เป็น use case ของเขานะผม use case ของเขาเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะผมก็มี PayPal นั่นเองนะผมซึ่ง PayPal เนี่ยก็จะเป็นเว็บหน้าตาแบบนี้นะตอนนี้คือแค่มีหน้าเว็บตรงนี้ไว้ก่อนนะผมเพราะว่าตัวเกมยังไม่เปิดให้บริการหรือว่าตัวเหรียญเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้บริการอะไรเลยนะครับผมเขาก็บอกว่าเป็นเกมเป็น iGaming platform นะครับผมที่มีแต่คาสิโนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เป็นอ่ะเกมคาสิโนเอาว่ากันง่ายๆนะผมก็เป็นเกมพนันนะนะซึ่งก็ผมได้บอกแล้วว่าเยอรมันเนี่ยเขาก็เป็นพนันถูกกฎหมายถูกป่ะแต่บ้านเราของเราเนี่ยก็ยังเป็นผิดกฎหมายอยู่นะครับผมดังนั้นการถือ ICO ไว้นะครับผมก็เอาไว้สำหรับในการเก็งกำไรก็ได้นะครับผมซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในบน chain ERC ยี่สิบ นั่นเองนะใช้พวก Uniswap อะไรพวกนี้นะครับผมในการแลกเปลี่ยนนั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอย่างตัวเกมของเขานะครับผมก็เป็น Presentation อ่ะอันนี้จะเป็น partner เขาใช่ไหมอันนี้อ่าหน้าเว็บของเขาเอออันนี้มันก็หน้าธีมฟรีมั้งอันนี้ก็เป็นกราฟิกก็ดูดีนะเอออันนี้อ่านี่คือตัวเกมของเขาใช่ไหมวางโหวตอันนี้โหวต exciting slot อันนี้คือ slot machine <laughs> เออเอออันนี้เป็น Immerse Story Mode นะอันนี้แจ็คพอตเนี่ยได้แจ็คพอตมาอุ้ยอันนี้กราฟิกเป็นมันเป็นแค่กราฟิกอะเนาะเออมันทำอะไรก็ได้อ่ะอันนี้คือน่าจะแคปจากตัวเกมจริงเหรอวะโอเคเลื่อนเลื่อนไป อันนี้ก็เป็นวิดีโอโปรโมทของเขาอะเนาะเออก็จะสังเกตได้ว่าไม่ได้มีตัดแปะจากตัวเกมอื่นหรือกราฟิกอะไรอื่นๆนะก็โอเคอยู่ พอน่าเชื่อถืออยู่อะเนาะโอเคไปก็พอได้พอได้นะผมแต่ว่าไม่แนะนำว่าให้หมดตัวนะครับผมก็หมื่นเดียวอะจิ๊ดๆอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยของพอร์ตคุณก็น่าจะได้อยู่นะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะเรามาดู Slot Cash นะครับผมก็เป็น Play to Earn ของ Uniplay นะครับผมซึ่งอ่าหน้าตาของมันก็แหมมี Twitch Host ด้วยใช่ไหมเออถ้าเกิดว่า Join Twitch Host ได้ด้วยเหรอก็ก็ดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมว่ามันเชื่อมต่อกับ Twitch ได้จริงเปล่าอ่ะโอเคก็หน้าตาของเว็บตัวนี้นะผมเราก็สามารถสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยได้แล้วนะผมก็น่าจะเป็นเว็บ โอ้โหเนี่ยหมอมีมีการเล่นจริงๆแล้วนะครับผมโอเคก็ก็ได้อยู่นะถ้าเกิดว่าใช้คริปโตด้วยอะไรด้วยนะผมก็สามารถดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามาใช้ได้นั่นเองนะครับผมก็โอเคมีการเล่นจริงมีการเล่นจริงอ้าวนี่นะผมก็เป็นตัวเกมจริงๆใช่ไหมเอออันนี้โหลดได้โหลดได้จริงนะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นการการันตีอย่างหนึ่งนะครับผมที่ตัวเว็บเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะผมมีเกมให้เล่นจริงๆนะอ่าโอเคมันเล่นได้ใช่ป่ะเพจเบ็ดนะก็ประมาณนี้อันนี้เล่นให้ดูไม่ได้นะครับผมก็เอาเป็นแค่ว่ามันเป็น slot machine จริงๆนะเออมีเสียงด้วยเว้ย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวอ่าเจ้า Uniplay นะผมนะเป็น ICO สามารถเอาไปเก็งกำไรได้นะครับผมอ่ะโอเครายละเอียดของโทเค็นนะครับผมก็ว่ากันง่ายๆเลยตอนนี้มี หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอ็น พี นะครับผมแล้วก็มี Market Cap ของเขาตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม Exchange เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง eth ต่อ หนึ่ง ล้าน ยู เอ็น พี นะครับผมก็สามารถใช้ eth btc ยู เอส ดี ที แล้วก็ Euro ได้นะครับผมขั้นต่ำที่เขาจะซื้อได้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง eth นั่นเอง ตอนนี้จะปิดขายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งแพ็กเกจของเขานะครับผมที่จะมีขายนั่นก็คือ สองแสนห้าหมื่น ยู เอ็น พี นะครับผมสำหรับ basic ทั่วไปคนที่เพิ่งลองเล่นนะครับผม แล้วก็มีแบบ standard นั่นเองนะผมก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น ยู เอ็น พี นะครับผมก็สำหรับคนที่เออกำลังที่จะขยับขยายอะไรพวกนี้นะผมแล้วก็หนึ่งล้านสองแสน ยู เอ็น พี นะผมสำหรับคนที่อยากจะเอาแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมสำหรับแพ็กเกจตรงนี้นั่นเองนะผมสามารถเลือกกันได้ แล้วซึ่งหลังจากนี้นะผมเขาได้บอกว่าหลังจากที่ทำการเปิด Pre-sale เป็นที่เรียบร้อยนะผมเขาจะ list ขึ้น ซี เอ็ม ซี นะผมซึ่งเว็บ ซี เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็นเว็บในการ list เหรียญเองนะครับผมแล้วก็ list ใน Uniswap นะครับผมซึ่ง Uniswap เนี่ยก็เป็นเหรียญ DeFi นะครับผมก็คือมันเป็นเหรียญนอกกระดานนั่นเองนะผมก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า Pre-sale เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะสามารถขายทำกำไรได้ โอเค ถ้าสนใจนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description นี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย